โอเค สวัสดีครับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะเพื่อนๆ วันนี้นะครับกุ๊ปจะมาตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งนะครับ เป็นคำถามที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้ว คาจิกิเล่นงานแล้ว คาจิกิเล่นงานแล้ว ไปเดี๋ยวครับที่ลมกัน โอเค เพื่อนๆ คำถามของพี่เขาก็คือเลี้ยงปูเนี่ย มันดีจริงไหม เราจะตอบกันตรงๆ เราจะไม่อวยกันนะครับ จะพูดในหลักความเป็นจริงเลย เพราะว่าทำไมถึง เฮ้ย มึงพูดไม่หมดไม่ได้หรอ มึงอวยหน่อยไม่ได้หรอ ทำให้คนที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมีกำลังใจมากขึ้น ไม่ได้ ผมต้องบอกเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าเงินแต่ละคนไม่เท่ากัน ค่าของเงินสิบบาทของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าเกิดเราอวยไปทำให้เขามีความหวัง แต่ถ้าเกิดสมมติมันเลี้ยงไม่ได้จริงๆเนี่ย บางคนนี่ชิบหายเลยนะ ถูกปะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าโหกูมีแค่หมื่นเดียวเนี่ยเยอะแล้วนะ แต่บางคนคือหมื่นนึงเสียหายไปก็ช่างมันถูกไหม เราจะมาพูดกันตรงๆ ในหลักความเป็นจริงนะครับ ว่ามันดีจริงหรือเปล่ากับการเลี้ยงปูเนี่ย เราจะมาพูดว่ามันดีไหมกับทุกคนไม่ได้นะครับ กูต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟัง แล้วเพื่อนๆก็ต้องเอาไปตัดสินใจกันเอาเอง ว่ามันเหมาะกับเพื่อนๆไหม มันสมควรไหม เพราะบางคนเนี่ยไม่มีที่ไม่มีทางกูอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่เลยอ่ะแล้วกูจะเลี้ยงปูยังไงอ่ะถูกไหมกูถึงไปตัดสินใจแทนเพื่อนๆไม่ได้นะครับกูจะอธิบายเบื้องต้นให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆก็ต้องไปตัดสินใจกันเอาเองว่าไอ้เฮียมันเหมาะกับกูป่าวะเรามาพูดก่อนว่าการเลี้ยงปูดำมันเหมาะกับใครบ้าง มันเหมาะกับคนที่มีพื้นที่ ไม่ว่าพื้นที่นั้นคุณจะเช่าจะเป็นพื้นที่ส่วนตัว สมมุติคลิปนี้กูขอละเอียดหน่อยนะ อาจจะยาวนิดนึง อาจจะน่าเบื่อนะครับ แต่ว่าคนที่ตั้งใจจะเลี้ยงจริงๆเนี่ยมาดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจในบางส่วน สมมุติ ไม่ต้องสมมุติเลยเรื่องจริงเนี่ย กูไปเที่ยวพันท้าย กูไปเที่ยวคลองโคน เฮ้ย แม่งเขียนป้ายว่าปล่อยที่ว่ะ สักเท่าไหร่ดีวะ หรือไปเที่ยวแล้วเห็นที่สวยแล้วที่มันรกร้าง ก็เลยไปติดต่อเขาว่าพี่ผมขอเช่าได้ไหมที่เนี้ย หรือในกลุ่มเยอะแยะเลยนะครับ เช่าที่ไร่ละสี่พัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่ง แล้วเรามีกำลังที่จะพอเช่าได้ อยากเลี้ยงปู ก็เหมาะกับคนที่เป็นกลุ่มเนี้ยนะครับ คนที่มีพื้นที่แล้ว คนที่เช่าที่ได้ อะไรประมาณเนี้ย เหมาะ นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าต้องเลี้ยงปูนะ จริงๆ คือมันมีทางเลือกอื่น อย่างล่าสุดคุยกับ นาเต้ฟ้าประธานนะฮะ แกก็เลี้ยง หอยแครง อันนี้คือเป็นความรู้ใหม่ของกรุ๊ปนะ เลี้ยงหอยแครงในบ่อ ก็เห็นมาบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเลี้ยงกันจริงจังขนาดนี้เนาะ อาจจะเลี้ยงกุ้ง อาจจะเลี้ยงปลาเก๋า อาจจะเลี้ยงปลากระพง คือมันมีให้เลือก เลี้ยงหลากหลาย แต่ว่าคุณจะเลือกเลี้ยงในบ่อแค่อย่างเดียว หรือจะเลี้ยงได้หลายอย่าง เดี๋ยวนี้มาลงรายละเอียดกัน เรื่องที่สองคือคุณพอมีตลาด ไม่ว่าคุณจะอยู่จากจุดไหนก็แล้วแต่ สมมุติเพื่อนมีตลาดว่ะ เพื่อนอยากได้ปู หรือคุณมีตลาดโดยบังเอิญไปคุยกับคนเนี้ย A กับ B A มีตลาด B เป็นชาวบ้านคนหนึ่งแม่งกูอยากได้ปูแต่กูไม่รู้จะซื้อที่ไหนอ่ะกูจะหาที่ไหนอ่ะ แต่ B เนี่ยแม่งมีที่อยู่แล้วก็อาจจะคุยกับ A ว่าเอ้ยมึงมีตลาดเยอะหรือเปล่า กูมีที่นะกูปล่อยได้นะ ซื้อจากกูไหมอะไรประมาณนี้ แล้วก็ สามคุณต้องมีพอมีเวลาบ้างนะครับปูเนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงปูขุนนะ ต้องย้ำว่าปูขุนที่ไม่ใช่การเลี้ยงปูนิ่ม ที่ไม่ใช่การเพาะพันธุ์ปู การเลี้ยงปูขุนเนี่ยสองวัน ให้อาหารครั้งหนึ่งแต่กูให้ทุกวันนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้กูจะให้ทุกวันแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยช่วงนี้เหยื่อขาด สามวันก็ยังไม่ได้ให้แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าเนาะเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์แบบเนี้ยพายุเข้ายิ่งช่วงนั้นนะพายุปลาบึกเข้าอ่ะชิบหายเลย นะฮะ เรือเล็กเรือใหญ่ไม่ออกสักลำนะครับปลาเวียดนามที่เอาเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้ นะฮะมันก็จะมีอารมณ์นั้นอันนั้นคือเป็นเหตุสุดวิสัยช่างแม่งเบื้องต้น สองวันให้อาหารครั้งหนึ่ง เราแทบจะไม่ต้องมานั่งเฝ้าบ่อเลย หรือแบบเราแทบจะไม่ต้องมานั่งเฝ้าพื้นที่ใครจะเลี้ยงเป็นบ่อปูนคอนโด นะฮะ ให้อาหาร สองวันครั้งคุณต้องมีเวลาบ้างนะฮะถ้าเกิดสมมุติเลี้ยงเป็นบ่อเป็นคอนโดก็อาจจะต้องมีเวลาในการ ล้างกองนะฮะถ้าเป็นระบบของกูจริงๆคือเราจะเช็คสภาพน้ำกันทุกๆ สามถึงเจ็ดวันอะไรอย่างนั้นก็ต้องมีเวลาบ้างแล้วก็เรื่องความรู้นะครับการเลี้ยงปูจริงๆเนี่ยถามว่าทำไมกุ๊บถึงกล้าออกมาพูดในเรื่องการเลี้ยงปูคือกุ๊บเข้าใจในบริบทของปูพ่อก็เป็นชาวเล กุ๊บก็เป็นลูกครึ่งชาวเลกุ๊บจะรู้ว่าปูกินอาหารตอนไหนเขาดักลอกมาตอนไหนน้ำอะไรน้ำแบบไหน ปูไม่กินเหยื่อ สภาพอากาศแบบไหนปูไม่กินเหยื่อนะฮะ มันจะมีสักกี่คนที่ไม่ได้ยุ่งกับ ไม่ได้ยุ่งกับ ชาวเล ไม่ได้เป็นชาวเลไม่ได้ไม่เคยดักปูธรรมชาติจริงๆจะรู้ไหมว่า ไอ้หน้าน้ำแบบเนี้ย ปูไม่กินเหยื่อนะไอ้หน้าน้ำแบบเนี้ยถ้าเกิดน้ำกลับมาปูกินเหยื่อนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ อยู่ๆคุณก็เลี้ยงปูเลยไอ้ไอ้เรื่องแบบเนี้ยคุณอาจจะอาจจะไม่รู้นะ คิดว่าอาจจะไม่รู้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ศึกษาจริงๆหรือว่าชาวเลเขาจะไม่ได้บอกกันว่าน้ำ น้ำเท่าไรถึงน้ำจะกลับ ต้องน้ำกี่ค่ำอ่าไอ้เรื่องค่ำเนี่ยเรื่องปูนิ่มเนี่ยบางคนเลี้ยงปูนิ่มยังไม่รู้เลยว่าต้องดูค่ำมันมี หลายเทคนิคที่ชาวเลเขารู้กันในการจะออกไปดักปูแต่ละครั้งเนี่ย ใครทะเลอะทะล่าไปดักปูช่วงเนี้ยมึงไม่ไม่ได้แดกหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วปูหากินเช้าหรือเย็นหรือค่ำเนี่ยชาวเลเขาจะรู้กันนะครับจะต้องมีความรู้ เรื่องปูบ้างนะฮะ แต่ก็ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้อง ไปเวอร์วังไปพรีเมียมว่าปูต้องกินอาหารนี้นะปูต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือในธรรมชาติอ่ะ ปูมันหาอะไรได้อะมันก็กิน ถูกไหม อย่างเรื่องแบบ <coughs> ต้องการมันสีนั้นต้องการมันสีนี้ เราแค่อิงจากธรรมชาติ ว่าธรรมชาติมันมีอะไรให้เปลี่ยนมันสีบ้างนะครับ สีของมันก็มาจากพวกโปรตีนทั้งหลายที่มันกินเข้าไปนะฮะ คือการเลี้ยงปูจริงๆอ่ะไอความรู้อ่ะ มันแทบไม่ต้องพรีเมียมเลยอ่ะ มันแค่อิงจากธรรมชาติ กุ๊บก็เลยกล้าออกมาพูดตรงนี้ว่า กุ๊บก็พอรู้ เพราะว่ากุ๊บก็ศึกษาจากธรรมชาติจริงๆ เพื่อเอามาปรับใช้กับฟาร์ม อันเนี้ยที่บอกไปทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะ เพราะว่าบางคนแบบกูมีบ่อยแล้วก็ไม่ใช่ข้อเสียของกูอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นหลักๆกูเลี้ยงปูเลี้ยงเพราะว่า ไปซื้อแพงอะ เราขายไปถูกแต่วันวันหนึ่งเรานึกอยากจะกินแม่งแพงวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สมมุติเราเลี้ยงคือ เราเลี้ยงแบบโรตารี่อะเลี้ยงแบบ หมุนเวียนตลอดอะปูในบ่อแทบจะไม่ขาดอะเราอยากกินตอนไหนเราก็เอาขึ้นมากินได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องมานั่งถามว่าพี่โลเท่าไหร่คะ จานแบบนี้เท่าไหร่คะ แล้วกูก็ไปศึกษาเรื่องเมนูอาหารมาแล้วกูก็ทำเมนูที่กูอยากจะกิน เอออันนั้นคือประเด็นหลักจริงๆนะแล้วพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งกูก็มีตลาดเองโดยปริยายนะครับเรื่องการตลาด เดี๋ยวกูจะไปสอนว่าการตลาดจริงๆเนี่ยจะไปหาตลาดยังไงวะ โดยที่ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลาง ถูกไหม เพราะนั่นแหละถ้าเกิดคุณมีตลาด คุณมีจุดประสงค์ มันกูคิดว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเหมาะกับคุณมากนะ แต่จริงๆมันก็ต้องไปไปดูเองว่าบริบทของคุณอ่ะมันเหมาะหรือเปล่า เนี่ยแหละกูเลยตอบไม่ได้ว่าเอ้ยการเลี้ยงปูมันเหมาะ มันดีขนาดนั้นเชียวเหรอ หรือ มันไม่ควรเลี้ยงนะเว้ยมึงควรไปเลี้ยงอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยอย่างกุ๊กกุ๊กก็เลี้ยงกุ้งกุลาดำ ปลาเก๋า เนาะ ก็เลยรู้ว่า อย่างอื่นมันได้เงินเยอะกว่า แต่เรื่องการดูแล อย่างกุ้งกุลาดำเนี่ย มันเป็นกุ้งถึกนะไม่ใช่ว่ากุ้งไม่ถึก แต่ว่าเรื่องการดูแลเรื่องการหาตลาดมันอาจจะยากกว่าปูบ้างนะครับแต่ถามว่าตลาดมันกว้างไหมมันก็กว้างอ่ะแต่ปูมันก็กว้างกว่า เพราะว่ากุ๊กก็ส่งอาหารทะเลด้วย กุ๊กก็เลยรู้ว่าตลาดความต้องการของของอะไรมันเยอะกว่ามันน้อยกว่า แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาให้คุ้มจริงๆอ่ะ อย่างที่กุ๊กทำเนี่ย กุ๊กไม่ได้เลี้ยงปูอย่างเดียวในบ่อหนึ่ง นะฮะ ในบ่อบ่อหนึ่งกุ๊กสามารถปล่อยอย่างตอนเนี้ย ปล่อยกุ้งเป็นหลักเอ้ยปล่อยปูเป็นหลักนะครับ แล้วก็เสริมกุ้งนะฮะ แล้วก็เสริมปลาแต่ใจจริงเนี่ยกูไม่อยากแนะนำเรื่องปลานะครับถ้าเกิดใคร ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันคือปูมันลอกคราบแล้วมันตัวเป็นมันเป็นปูนิ่มถูกไหม แล้วที่กูเลี้ยงเนี่ยคือปลาเก๋าแม่งเป็น snapper นะฮะ โดยปกติส่วนใหญ่เนี่ยคือกุ๊บไม่แนะนำให้เลี้ยง ปูหรือกุ้งกับ snapper เลย เพราะอะไร ไอ้ตระกูล snapper ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลาเก๋าปลากระพงกระหลังแดงปลาปลาอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเกล็ดแล้วมันมีเขี้ยวนะเวลามันกินอ่ะ มันกินกระซวกนะครับมันตะกะตะกามในการกินมากนะครับถ้าเกิดเราขุนเหยื่อไม่พอ แม่งจะไปล่อกุ้งเราไปล่อปูเรา แล้วผลสรุปปลายปีคือขาดทุนปูขาดทุนกุ้งได้กำไรปลานิดหน่อยนะฮะต้องบอกนิดหน่อย ถ้าเกิดจะเลี้ยงแบบกุ๊บจริงๆอาหารต้องถึงนะครับอาหารต้องถึงกุ๊บลงอาหารทีหนึ่งวันหนึ่ง ห้าร้อยโลหกร้อยโลนะครับ ต้องถึงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใคร มีอาหารไม่ถึงแบบนี้ใครแบบไม่ได้หาอาหารได้ง่ายแบบกุ๊บนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นปลาอื่น ปลาหมอเทศก็ได้หรือแบบเอออะไรเดียปลาดุกกินปูนะปลาดุกกินกินปูอยู่เพราะว่า ในคลิปกุ๊บกุ๊บก็เอาปูไปละไปล่าปลาดุกนะฮะไปล่าที่ทะเลให้เพื่อนๆดู ต้องหาปลาอ่ะ หอยแครงก็ได้นะครับ อย่างที่คุยกับพี่เขาคือเราต้อง ชำหอยแครงก่อนใช่ไหม ชำในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง แล้วพอมันโตสักหน่อยหนึ่งถึงจะเอาไปสาดทั่วบ่ออ่ะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเห็นพี่เขาบอกว่าปูดำก็กินหอยแครงอันนี้กูไม่ชัวร์นะ เออก็ต้องลองหาอย่างอื่นอย่างตอนนี้กูกูปล่อย มันจะมีกุ้งปูปลาเก๋าเออที่ปล่อยอยู่ตอนนี้นะครับมันก็เลยทำให้กูไม่ได้คิดว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะว่า ส่วนใหญ่มันก็จะได้กำไรอยู่ อืมก็ประมาณนี้นะครับไอ้เรื่องลงเรื่องโรคมันก็มีบ้างนะครับในในตัวปูอ่ะ แต่ว่ากุ๊บจะไม่เลือกรักษาเพราะว่ากุ๊บจะเลือกป้องกันตั้งแต่แรกนะครับในการเอาน้ำเข้ามาส่วนเรื่องอื่นหลักๆก็จะเป็นเรื่องการดูแลนั่นแหละถ้าเกิดสมมติกุ๊บพูดถึง บ่อนะบ่อดินนะ ถ้าเกิดใครมีเรื่องเอ่อคอนโดใครเลี้ยงในบ่อปูน ก็อาจจะต้องดูแลเรื่องระบบนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นแบบเนี้ย มันจะต้องดูแลเรื่องตัดหญ้าเคลียร์วัชพืช อ่าไล่นกบ้างแล้วก็ไล่พวกโจรนะครับก็ใช้วิธีเดียวกับการไล่นกก็คือ นะฮะกล้องวงจรปิดเอาไม่อยู่ นะครับบอกเลย กุ๊บถึงเลือกซื้อที่เลือกเช่าที่ในในเขตที่ไม่ไปยุ่งกับคนอื่นนะครับคันนาทุกคันที่กุ๊บเช่า มันเป็นที่ส่วนตัวเท่านั้นใครเข้ามามึงบุกรุกนะครับแค่นั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่เขาปล่อยกันที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีโซนพันท้าย ที่ไปดูดูมาน่าจะมีโซนพันท้ายคลองโคนเนี่ย คันนาของแต่ละที่คือมันมันเป็นคันที่ใช้ร่วมกันน่ะ แล้วบางที่ก็คือไม่มี หลักเขตไม่มีโฉนด ใครจะเดินก็ได้ใครจะลงบ่อเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะกูไม่เอานะครับมันจัดการยาก แต่ถ้าเกิดสมมุติอย่างเงี้ย ใครเข้ามากูสอยหมดนะครับมันเป็นเขตพื้นที่ส่วนบุคคล นะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นติดกล้องวงจรปิดไปเหอะร้อยตัวพันตัวมันก็ไม่อยู่นะฮะ ค่ายดีๆที่ไหนอ่ะ บอกมาเลยว่าเกิดสมมุติว่าของคุณโดนขโมยเนี่ย คุณจะชดใช้ สิบเท่าร้อยเท่ามึงมาเลยมึงเข้ามาเลยนะฮะมึงเข้ามาเลยกูยอมติดอะนะฮะ แต่ว่ายุคนี้โหแม่งเนี่ย ใส่ผ้าบัฟปิดเอาไงอะไปจับใครได้อะก็ต้องสืบพยานอีกเสียเวลาสืบพยานอีก นะครับ <coughs> ก็ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดสมมุติใครจะเล่นจริงๆจังๆเนี่ยต้องมีการขออนุญาตนะครับ ต้องมีการขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นระบบการเลี้ยง เลี้ยงน้อยเลี้ยงมากนะครับ อันนี้เขายังไม่ได้แบบบังคับจ๋าแต่ว่ากฎหมายมันมีมานานแล้วนะครับ อ๋อแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือบ่อเนี่ย ต้องมีบ่อเลนนะครับ อันนี้คือข้อเสียเลย มันทำให้เราเสียพื้นที่โดยใช้เหตุนะครับแต่ว่าเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติมันควรมี เดี๋ยวรายละเอียดก็จะไปเจาะทีละหัวข้อหัวข้อหัวข้อแล้วให้เพื่อนๆมาดูมาตัดสินใจกันเอาว่า มันเหมาะกับเพื่อนๆไหม นะฮะแล้วเพื่อนๆก็เลือก ปฏิบัติเลือกเอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับ คลิปทั้งหมดที่กุ๊บจะสร้าง มันเป็น guideline มันเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ กุ๊บไม่ใช่บอกว่า กุ๊บไม่ได้บอกว่าวิธีกุ๊บพูดไปเนี่ยทุกคนต้องเชื่อ กุ๊บไม่ได้บอกว่า วิธีที่กุ๊บพูดไปเนี่ยมันคือถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ กูไม่ใช่จุดศูนย์กลางของโลกกูบอกตลอดนะครับกูบอกทุกคลิปและถ้ามีพี่ๆคนไหนที่มีประสบการณ์ตรงจริงๆ คอมเมนต์ กุ๊บมึงพูดผิด หรือวิธีนี้พี่ว่าไม่ work ว่ะต้องไปวิธีนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเรื่องรายละเอียด เดี๋ยวเราไปลงเจาะลึกกันทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้าไปเลยว่า ไอ้บ่อดินกูเหมาะไหมบ่อปูนกูเหมาะไหมคอนโดเหมาะไหมแพกล่องเหมาะไหม ถ้าเกิดไม่เหมาะทั้งสามทั้งสี่อย่างเนี้ยสิ่งเดียวที่กูจะแนะนำเพื่อนๆ คืออย่าฝืน นะครับ ถ้ามันไม่ใช่ ไม่ต้องพยายาม มันคือเรื่องจริงนะครับ เราต้องหาถ้า เราชอบ ควรพยายามแต่แบบกูไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะแล้วกูก็ไม่ได้มีแบบที่มึงพูดด้วย อย่าทำนะครับอย่าทำ ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือพูดรวมๆวงกว้างๆเลย นะให้เห็นภาพบางๆว่า มันดีจริงเหรอ มันเหมาะไหม นะฮะอ๋อกูลืมลืมพูดถึงเรื่องรายได้นะครับคือ คนไทยส่วนใหญ่เอาดีกว่าคนไทยบางกลุ่ม ไม่ได้มองว่าอุปสรรคมันคืออะไรการทำงานมันคืออะไรมองสิ่งแรกคือรายได้ ว่ารายได้มันดีหรือเปล่าเฮ้ย เรื่องรายได้พูดยากมากนะจริงๆอ่ะเพื่อนๆเพราะว่า มันมันขึ้นอยู่กับผลผลิตของเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับฝีมือเราอ่ะว่าเราทำได้หรือเปล่าอ่ะ สมุดเอ้ยหนังสือเล่มเดียวกันสูตรเดียวกัน อีกคนทำได้อีกคนทำไม่ได้ กูจะบอกว่าเอาแค่ เอาเอาแค่บ่อหนึ่งไร่ กูพูดถึงบ่อดินนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องคอนโดเรื่องบ่อปูเนี่ย มันขึ้นอยู่กับจำนวนเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเลี้ยงเท่าไหร่ แต่พูดถึงบ่อดิน หนึ่งไร่ กูปล่อยปูไปพันสองร้อยตัว พอสองเดือนกูจับขึ้น ไซส์ที่มันพอขายได้ก็อยู่จะอยู่ไซส์ประมาณ ปูกลางปูดำ ปูดำปูสามประมาณนี้นะครับไม่เกินในในระยะสองเดือนไอ้ที่จับขึ้นนั้นกูก็จะปล่อยลงเพิ่มเข้าไปอีกสามร้อย กูไม่สนว่าปูกูจะเอาขึ้นมากี่ตัวกูจะลงอีกสามร้อย แล้วหลังจากนั้นอีกสองเดือนกูก็จับขึ้นแล้วกูจะลงเพิ่มอีกพันหนึ่ง กูจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยเจ็ดเดือนเท่ากับหนึ่งขอบ รายได้ต่อขอบ กลางๆเลยนะ เพราะว่ามันเคยขาดทุน แล้วมันก็เคยได้กำไรสูงมากเอากลางๆกูจะได้ กำไรนะไม่ใช่ว่ารายได้นะกำไรอยู่ประมาณสองหมื่นสี่ แม่งเลี้ยงเจ็ดเดือนได้สองหมื่นกว่าบาท ตกเดือนไม่กี่บาทเองนะใช่แต่ในบ่อนะกูมีกุ้งด้วยแม่งก็มีปลาเก๋าอีก นั่นแหละมันเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมกูถึงยังยืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วทำไมมึงถึงไม่แนะนำให้กูเลี้ยงกุ้งไปเลยคือถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆตั้งใจจะเลี้ยงกุ้งจริงๆอ่ะเพื่อนๆจะไม่เจอคลิปกูหรือถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะเลี้ยงปลาเก๋าจริงๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เจอคลิปกุ๊บก็ได้ เพื่อนๆก็จะ search ว่าการเลี้ยงปลาเก๋าไม่ได้การเลี้ยงปูแต่ถามว่าจะให้เลี้ยงปลาเก๋าเลยอย่างเดียว มันมีช่วง drop มันเคยลงมาถึงโลละร้อยแปดสิบบาท นะครับ ซึ่งเราเลี้ยงเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนปีกว่าปลาเก๋าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเลี้ยงประมาณแปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยมันจะได้ไซส์แค่ปลาจะปลาไซส์นะครับปลาไซส์คือไม่เกินเจ็ดขีดครึ่ง นะฮะถ้าเกิดสมมติเราเลี้ยง up ขึ้นไปอีก มันจะได้อยู่ปลาเกินปลาเกินคืออยู่ช่วงประมาณสักเอ่อเจ็ดขีดขึ้นเอ้ยเจ็ดขีดครึ่งขึ้นไป จนไปถึงโหมันแล้วแต่ที่อ่ะบางที่ก็โลหนึ่งบางที่ก็โลเดียว นะฮะส่วนที่มัน up ขึ้นไปจาก โลหนึ่งโลสองโลสามไปแล้วเขาเรียกปลายกนะครับมันเลี้ยงนาน เพื่อนๆเลี้ยงเป็นปีเพื่อนๆได้โลละร้อยแปดสิบบาท เหมือนปลากระพงอ่ะ แม่งเคย drop ลงมาเหลือโลละเก้าสิบห้าเย็ดแม่ คุ้มไหมล่ะกับการปูเนี่ยไซส์เล็กเนี่ยไซส์ต่ำสุดเนี่ย เคยลงมาถึงโลละหกสิบบาทแต่เพื่อนๆเลี้ยงปูเพื่อนเพื่อนๆจะขายไซส์เล็กเหรอ ไซส์กลางเคยต่ำสุดร้อยสิบปูดำเคยต่ำสุดร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆปล่อยปูเลี้ยงแค่ไซส์ปูดำเนี่ย ใช้ระยะเวลา สองเดือนสามเดือนสองเดือน เพื่อนๆได้แหละเมื่อเทียบกับปลาเก๋าอะกุ๊บเลยมาพูดรายละเอียดเรื่องบ่อดินซะส่วนใหญ่นะครับกุ๊บไม่ค่อยได้พูดเรื่องบ่อปูนคอนโด เพราะบ่อปูนกับคอนโดเนี่ยมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งมันไม่ได้เหมาะกับการมานั่งเลี้ยงขุนนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนด้วยกูพูดไว้เลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้คอนโดจริงๆเนี่ยไอ้บ่อปูนจริงๆเนี่ยมันมีเพื่ออะไรมันเหมาะกับคนประเภทไหน นะฮะกู การันตีได้เลยว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ ก็ใคร ดูถึงตอนนี้นะครับฝากคอมเมนต์หน่อย กูคนหนึ่งละ แค่นี้เลย กูคนหนึ่งละคอมเมนต์เลยเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราจะลงลึกกันเนี่ย เดี๋ยวกูจะทำคลิปไปเป็นหน้าหนังสือไว้วันนี้เอาประมาณนี้ นะฮะ ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ใครดูมาถึงตอนนี้ กูและคนหนึ่ง สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ